เปิดไม่แค้นนะเด้อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ราติการประมาณใด แฟนน้องพี่ผู้สนใจรอฟังเรื่องนิทานกัน พ่อแม่เอ้ยหมอลำดีลือสนัน วงระเบียบเหยียบใส่ลอยบ่มีด้อยดอกกลัวไปแฟนเอ้ย หกสิบปีแต่รับใส่ ได้สร้างก่อดอกงานศิลป์เสียงพินแค่แดนอีสานหากยังหวานอยู่คือเก่า พอระเบียบแม่ดวงจันทร์ผู้เป็นโคกเป็นเงาได้ทางทางพาให้ยาง โอ้ยจังได้เป็นรูปร่างเพิ่นพังสร้างอยู่บ่เศร้า บัดนี้สองเขือเจ้าหักเน่าอยู่เมืองสวรรค์พวกลูกหลานยังบ่สูญได้อยู่มาจนป่านนี้ สุมิตรศักดิ์และภักดีผู้เป็นแนวน้ำเสือพอระเบียบผู้คนสา ขวาสานำพังสืบสานไว้พอเจ้าบ่มีให้เก่าสีแฟนเอ้ย ตั้งแต่บุญจนอดพี่แฟนน้องพี่ยังค่อยลุ้นอย่าเคยสูญน้ำเคยใสหากอุ่นใจ บัดมาปอง เมืองขอก่อให้จำไว้สาวัตถีเป็นบ้านอยู่ แฟนหมอลำเหมือดหมู่ให้อยู่ดี เด้อทุกทาง สำลานล้นคู่สู่คน เจริญ เด้อ ผู้ฟังเอ๋ยตัวเราเองมีน้ำตั้งใช่คำอินนั้นเป็นเสือ นับหัวใจอยู่เสมอเนื้อนวลน้องมาเกี่ยววน คนที่เฮาหักหล่นพัดไก่ห่างหนีหายคนที่เฮาสั่งหลาย ผัดใหม่มาตุกแรงเศร้า
โอ้ จะสร้างครับเนาะ
คำอินมีครูมันอยู่คนหนึ่งก็คือน้องดวงเดือนและที่สำคัญตอนนี้คำอินยังมีสาวเมฆลาอีกคนมาพัวพันฝันเกี่ยวอยู่บริคาคำอินบรูจะจัดการกับเมฆลาจังใดอีดี
ครับผม
คำอินลูกลา แม่ขอถามจากหน่อยได้ลูกระหว่างดวงเดือนกับเมฆลาลูกสิเลือกเอาผู้ใด แม่เห็นเมฆลามาวนเวียนโตสุมือสุมือแม่บ่สบายใจได้ลูกเดี๋ยวนี้
คุณหญิงแม่คำอินก็ต้องเลือกเอาน้องดวงเดือนผู้ที่เป็นคู่หมั่นอยู่แล้วเมฆลาคำอินบ่มักบ่ชอบอยู่แล้วคุณหญิงแม่
ถูกใจแม่ที่สุดเลย เมฆลาแม่วานิสัยบ่ผ่านได้ลูก
เป็นแบบไหนคุณหญิงแม่
บ่เป็นกุลสตรีแม่แต่น้อยเดียวแม่นบ่นาง
คุณหญิงพูดถูกต้องที่สุดค่ะ คุณหนูเมฆลาในยางอยู่บ้านถวยแตกอยู่วัด มาเฮือนเฮาย่ามใด ใส่อีฉันเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วเดียนคือหยังนี่ค่ะ คุณหญิง
เขาใส่เห็นอย่างละน้ำ
เฮ็ดหยังบัดนี้
เอาเมื่อก่อนนี่ใส่อีฉันเมียนขี้มาค่ะ
กวาดออกดีๆนี่ตี
กวดกินนี่ล่ะค่ะ
อ้วนได้กินกี่หมา
อิ่มบ่ตายจากยัง
ว่ามันส่งกินกระดอดอกเนาะ
ลูกพี่ครับ
ไหนละวิน
เดี๋ยววินจะช่วยแก้ปัญหาครับลูกพี่
แก้ปัญหาแบบไหน
เอ้าลูกพี่ชอบดวงเดือนลูกพี่เขาดวงเดือนไปเลย
กับเมียนอยู่แล้วละวิน
ส่วนเมฆขลาลูกพี่ไม่ชอบใช่ไหมครับ
แม่ละวิน
ก็ให้วินก็ลูกพี่
โอ้ย อีพอพระเอกไงเอ้ย
ไหมไทยหัวใจศิลป์บอกครับ
บอสมทวินกับความเวลา
ดีนะบอกว่าสมทวินป่าจะฐาน
อันเมียกะลาเพิ่นเป็นผู้หญิงสูงสักเขาเป็นขี่ขามาใส่เพิ่นเจียมเพื่อเจียมโต
เหรอ
บ่ต้องไปวนไก่เกี่ยวดอกอยู่รอนี่ก็ได้ดอก
แม่ละเบสเอ้ยบอกเบสบอกขอท่าไว้เหมือนนี่
เออ
เออ
เบสเมฆลาเนี่ยข้างในมึงเอามึงเอาบ่ละเบส
ครับ ไม่ผมขอตอบในความจงรักภักดีต่อเจ้านายว่า
เอาบ่ได้
ได้อยู่ครับ
โอ้ย พ่อกัน
มึงบอกว่าได้อย่างแต่พ่อปั่นกันนะรถเว้ย
ลูกพี่ครับ วันนี้เมฆขลาก็จะมาเหมือนเดิมนะลูกพี่
โอ้ยอย่ามาต่อเขายาน
ว้ายมามาจังได้มันอยากบักอร่อย
นำพระท่านผู้ทรงเกียรติมาพบกับสาวสาลิกา มอบหน้าที่กับนางเอกแพรว่ากาฬสินธุ์และบทบาททำการแสดงพร้อมด้วยสาวเมฆขลา มอบหน้าที่กับนางเอกหน้าล่าแดง รับบทบาททำการแสดงกับนิทานเรื่องแรงรักแรงอธิษฐาน ระเบียบวาทศิลป์น้อมเสนอพี่น้องในคืนนี้
เดือนสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดน้องเช็ดน้ำตาไอ้บอกสิคงสาวมา ออกภาษานครพนมบุญหลายเรือไฟอายตั้งหลายใจลอยไปน้ำลมมาป้อนขวานตีทะแลงลมให้หลงคารมแล้วอายบ่มา บ่สั่งฮอดเอ่ยคำลาชาติพลา เฮาบ่สม
ขอบคุณพี่น้องมาจากชุมพลบุรีน้ำเด้อนางอยู่ทางไหนน้อเนาะ
เดือดครับจริงๆเลยครับเจ้านาย
จริงๆด้วย ป้า เยี่ยม
แสงดาวส่องตาลองลงวารีของนาทีเจ้าเอ๋อกว้างใหญ่ลอยท่าน้ำและเมืองลำเรือไฟ ใจสลายบ่เห็นอายคืนมา เมื่อปีกลายยังมีอายเดินเคียงสอดเปลวเสียงเคียงเคียงผู้ดังก้องฟ้า แสงเบาเบาทั่วท้องนภา อายสัญญาว่าไม่มีวันลืมนาง ขอปากกาปากกาปากข้อน้องพี่เขาเมาจำเราพี่เขาพันติดเสียงคำจนเจ้าจำจะมาจนจนเจ้าขอจำต่อนอใจพูดกับใครกันสังละสมก็เมารับได้เปล่าอย่ามาเอามือเขียนบ่คิดก่อนนะพี่ถ้าเป็นพี่มาบ่สนจำถ้าจำไว้พี่อยู่สาย น้องไปไกลๆแล้วทำไมไอ้ายบอกขึ้นมาหรือไปมีปัญหา ที่การอยู่ใส่ละน้อ อยู่ใกล้หรือไกลหลงทางอยู่ใส่น้องบอกคนรอเกือบถึงคืนเขาเลยตารอบอกให้รอรอฟังเบา โอ้แม่พี่ชายเอ๋ยใจเอ๋ยใจมันสองดอกลุยแก้วยังมึงมากอดแทนควันใจมันสองดอกของหวนก็จังได้มาโนโนอาย ไอเอ้ยถ้ามันลายคนเมาเหล้าเมาช้างก็ยอมกินน้องนี่เมาหักอายหักอายเพราะป่าเดาพูดกระแต มาละแม่หักให้ลีอยู่แจใจพี่ชายเอ๋ย ไปไม่มาเจอกันก่อนมาประวันต้องหวานคือเก่าต้องกินนครมาน้องไปหักสมยาในวันเก่าแต่ปล่อยให้เราไปเราไม่ลืมความเบาไอ้คือสัญ ญา ว่าจะยาสวงตัวสมว่าจะยาสวงตัวสมมาว่าถ้าน้องไม่ลองใจยองมาเมาเขาต่อแล้วก็ต่อแล้วต้องต้องเขาต่อแล้วก็ต่อแล้วต้องต้องแม่นางน้อยละแม่นั้นให้จำคำสัญญากันไว้รับไปไอ้ที่เบาเอ่ยรับไปเลยเลยกลับมาเถอะยับไปเลยเลยกลับมา เด้อ ละเด้อ
ไปต่อกับน้องนาราแดงครับพี่น้อง เห็นว่าว่าปากกระยาอยู่
บอกแค่น้องบ เคยผ่านเพื่อชายใด สี่หกหัวใจ ยังบ่มีใครเป็นแฟน น้องก็อยาก อยากได้คนควงแขน เห็นว่าบ่ปากน้องก็อยากอยากสิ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 ได้มีแฟนคนหล่อหล่อแมนแมนแถวนี้นั้นมีบ่ อย่าให้รอ อย่าให้น้องต้องทนเหงา หมู่เฮาเว้า ได้ยินแต่หมู่เขาว่า อยากสิแซ่บอยากสินัวเอาผัวมันว่า ของดีที่แม่ให้มา อยากได้ส่งไปถิ่มซื้อ ปากบ่ดื้อ บ่ดื้อละคือกับคนอื่นละบ่มึนบ่อยากที่สาตาต่อผู้ชายก็อยากได้ใจหากบ่หาทองแต่จะรอคอยหาไผสิมาเป็นคู่ อยากอยู่น้องนี่อยากอยู่อยากสิมีคู่คือคนอื่นเขา อยากอยู่น้องนี่อยากอยู่อยากสิมีคู่คือคนอื่นเขา โสดมาหลายปีแล้วล่ะแต่ยังบอกกล้าถอยยิงประตู เป็นสาวเต็มตัวผ่านมาเลยฤดู เป็นสาวเต็มตัวผ่านมาเลยฤดูอยากให้อายได้รู้ ว่าน้องนี่อยาก อยากอยู่เด้ น้องนี่อยากสิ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 ได้ผัวอายุอานามก็เขาเลขสามแล้วตัวอยากมีครอบครัวน้ำขอเด้ นอว่าจังไหนละอายคนรูปหล่อ นี่แหละทั้งน้องก็สนใจแน่บ่สิเทิงกินเทิงห่อกับบ่ได้ว่าน้องพี่คันเป็นใดอีหลีสิดูแล บ่ทันใด ท่านใดละน้ำเขาจากเทือบ่เทือยาวเทือสั้นบ่ทันได้ลิ้มลองอย่าว่าน้องละเที่ยวข้างเด้อชะตั้งแต่ควายซ้ำเขามันก็ยังมีคู่ดูไปคนละคนเฮาคือว่ามีสองขาคนละเสมอดำดังกัน คนเฮานั้นมันบ่ต่างกันละถึงบ่ตายก็ยอมมี ความต้องการอยู่ได้ ขอบคุณพี่บีขอบคุณพี่เบนด้วยนะคะ คุณเวีย คุณวีจ๋า เมื่อนี้นะแม่ขลาลำยกสัญญากับคุณปีนะจ๊ะ
กันนะฮะ เราน่ะบ่เคยสัญญากับเธอจากเทือเมขลา
เอาคุณพี่ กับคุณพี่น่ะสัญญาไว้กับเมฆขลาว่าสิพาเมฆขลาพอดีน่ะไปจดทะเบียนสมรสจังไหนล่ะคะ
ฮะ เบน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 
ครับ
ได้ยินบ่ว่างันเนี่ย
ไว้เต็มสองหูเลยนะครับว่าไงล่ะ
เมฆขลาว่างไหนเบน
ไอ้ผ้าไปซื้อผงสุรสครับ
เอามาหายหัวมันสิจดทะเบียนสมรสนะคะคุณพี่
ทะเบียน
นี่เนาะ นี่เมขลาเธอน่ะฝันไปแล้วสิฮะ คนอย่างเราน่ะคุณชายคำอินบ่เคยลั่นว่าชาแม้แต่ครั้งเดียวเลยว่าสิจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอย่างเธอน่ะนะ เอาบอกให้มันเสียหาย
เอาเฮ้ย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 แขนตอดของมึงดิมึงคือตะดิ่งแท้
ตอนหัวลานมึงสิเนี่ย
วาย
คุณพี่จัดการเมฆขลานะ
เออไม่ต้องห่วงค่ะ คุณชายคำสิงคะ แบบนี้เขาเรียกว่าปัดความรับผิดชอบเป็นหน้าด้าน
วาย
คุณหญิงกับคุณชายน่ะเป็นคนมีหน้ามีตา ถ้าหากว่าสาริกาในน้ำนั้นนี่ไปเป่าประกาศทั่ว ใส่ประเพณี
สตูสตูสตู
ไก่ต้อง
บริรัมย์ว่ะ
เออ
จะดีบอกคะ
เอาไก่ต้อง
คนก็จะได้รับว่าคุณชายของเองเนี่ย ไปทางไหน
สี่แล้วว่ารับผิดชอบค่ะ อีเทน เอายาฆ่ากำใหญ่คุณนายมึงกินได้ลิ้นแข็งเหรอมือนี่
หนาวแล้วลูกพี่ครับเอางี้นะครับลูกพี่คุณหญิงแม่
ต้องหาทางแก้ไข
ลูกพี่จดไปก่อนครับแก้หนาวหนาวรอดไปก่อนแก้
เอาสั้นติบิน
เมียนพวกบอกวินวาอีหลีค่ะคุณชายทะเบียนสมรสเป็นแค่กระดาษหนึ่งใบ
จดไปก่อนเลย
คุณชายจด
จดไปเลยพี่น้อง
จดแล้วก็แล้วค่ะคุณชายถ้าเกิดว่าคุณชายคืน
จังไดบัดนี้
ไปไม่ใช่หมู
ได้บ่ได้จริง
บอใช่ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าคุณชายอยากมีเพศสัมพันธ์
เอออันนี้ใช่ได้
หรือว่าค่อยแข็ง
ว้า ยังมีต่ออีก อันที่สองมันดีแล้ว
อยากนอนน้ำผู้ใดก็ไปจ้างนอนเอาสิคะ
แบบนั้นพี่น้ำ
หรือสิไปเรียกหนีง่วน้ำอีหากันแล้วแต่ค่ะ
โอ้ยบอกแหงเรือเลื่อนเป็นตัวเนาะ
เดี๋ยวจำเขาที่มันแบนหมด
น้ำ เอาตามน้ำว่างล่ะเดี๋ยวเราจะพาพวกเจ้าไปหาดวงเดือนที่หลัง
ครับ ครับ ตะโกน
<coughs> เมขลา
จ๋า
เอาเป็นว่าพี่คำอินนะตอบตกลงตามที่เมขลาขอ เรื่องทะเบียนสมรสนะไม่มีปัญหาดอก จดก็จดเท่านั้นละเมขลา
สำเร็จแล้วค่ะคุณพี่ย่าจ๋า
เอินยาแล้วบัดนี้
เมฆลาวะเฝ้าไปเตรียมตัวแล้วค่ะเมฆลาย่า
ไม่อยาก
ย่านหยังเดี๋ยวนี้
ฮะ
ย่านหยัง
ยันพยายสมหลัก
มึงเป็น
โอ้ย
มึงเป็นตาย่านกว่าเราอีก
แม่
แก
มึงกี่ย่านเขามา
ฉันจะเทียมแทบตา พอผ่านนั่งอยู่ในไฟ ไก่เคยใส่ชิงคง หลดผมในคือไฟ ตอง
มานั่งเป่าขางพวกกูพี่มา
ไว้ขน้องกำลังยางทั้งสาวนางพวงหัวอาทวง ความหักพอนี่เพียงหัว ความหักผัวความหักสู่ เอาผู้ต่างเกินสั่งสร้าง คือระเบียบวาทศิลป์หากแฟนๆนี่โทรฟัง สั่งคือตาบ่มีห่วง ออมในสวงไหลลมหลดได้หวนนุนพอควง หากในของผัวเมียนั้น มันแสนมันคือมา อาบแรง ระเบียบห่วงแต่น้ำแฟนจนได้แขนคืออง ได้มองผ่า ปัดผ่าเพิง แฟนแฟน น้อง เนี่ย ล้ำแบบนี้มันค่อยมวน
เลิกงานแม่ที่พวกเขาเรียบเดินทางกันเถอะพวกเราไป
ถูกต้องแล้ว
อีหาของเข้ามาล่ำใส่ลม
แค่